สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรากลับมาพูดถึงเรื่อง Spider-Man Original Sin กันต่อดีกว่า ซึ่งต้องบอกเลยนะครับผมเรื่องราวในตอนนี้นั้นมันน่าสนใจมากๆ และเรื่องราวของเราใน part นี้นะครับผมมันจะนำท่านผู้ชมไปสู่อีเวนต์สุดยิ่งใหญ่ของ Spider-Man ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าหลายๆคนนั้นรออีเวนต์นี้กันมานานมากแล้ว ซึ่งนั่นก็คือ Spider-Verse นั่นเองครับผมซึ่งอีเวนต์ Spider-Verse เนี่ยจะเป็นการรวม Spider-Man จากทุกจักรวาลมารวมกันนะครับแต่ทว่าศัตรูนั้นคือใครกันแน่ ทำไมสไปเดอร์แมนจากทุกจักรวาลต้องมารวมกัน เรื่องราวนั้นมันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนและเป็นยังไงต่อไปเนี่ยลองติดตามชมกันได้ในอีเวนต์หน้านะครับผม ในตอนนี้เรามาฟังจุดเริ่มต้นของมันก่อนเลยดีกว่า ว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเพราะอะไร จุดเริ่มต้นทั้งหมดมันอยู่ในเหตุการณ์นี้แหละครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปรับชมกันเนี่ยเราจะขอเตือนท่านผู้ชมกันก่อนเลย หากท่านผู้ชมนั้นยังไม่ได้ดูตอนที่แล้วมา เราอยากให้ท่านผู้ชมนั้นกดกลับไปดูกันก่อนนะครับผม ให้เวลากดกลับไปดู สาม สอง หนึ่ง และในตอนนี้นะครับ เราถือว่าท่านผู้ชมทุกคนนั้นได้รู้เรื่องราวกันมาหมดแล้ว และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เรามาเริ่มชมเหตุการณ์ Spider-Man Original Sin กันเลยดีกว่าครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับ Black Cat นั้นได้บุกเข้าไปใน Parker Industry ซึ่งหลังจากที่เธอนั้นบุกเข้าไปเสร็จนี่เอง Black Cat นั้นก็ได้ตระเวนไปตามบ้านของอาชญากรแหล่งกบดานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคาสิโนหรือว่าโกดังร้างหรือว่าบ้านร้างที่ไหนก็ตาม ในตอนนี้เธอได้มาตามหาเหล่าวายร้ายที่เคยดูถูกเธอไว้ ในตอนนี้มาถึงเวลาที่เธอต้องล้างแค้นแล้ว นับแต่นี้ไปอาชญากรพวกนี้นั้นจะไม่สามารถดูถูกเธอได้อีก ในตอนนี้เธอไม่ได้มาคนเดียวอีกต่อไปแล้ว เธอไม่ใช่แค่แบล็คแคทธรรมดา ในตอนนี้เธอมีเพื่อนก็คืออิเล็กโตรนั่นเอง และดูเหมือนว่าเมื่ออิเล็กโตรนั้นอยู่ข้างแบล็คแคทเนี่ย อาชญากรทุกคนที่เคยดูถูกแบล็คแคทเอาไว้นั้นก็จะกลัวกันหัวหดเลยนะครับ อิเล็กโตรเนี่ยถือเป็นหนึ่งในวายร้ายที่มีพลังเยอะมาก ซึ่งเหล่าวายร้ายนั้นก็กลัวกันขี้หดตดหายไปหมดเลย แต่การที่เธอไปกำราบเหล่าอาชญากรพวกนี้นั้น มันไม่ใช่จุดประสงค์หลักของเธอหรอกครับ ตัวการที่ทำให้เธอนั้นถูกทุกคนล้อเลียนแบบนี้ก็คือสไปเดอร์แมนนั่นเอง ในครั้งนี้เธอจะไม่ยอมจำนนต่อสไปเดอร์แมนอีกต่อไปแล้ว อิเล็กโตรนั้นจะช่วยให้เธอสามารถกำราบสไปเดอร์แมนและเอาคืนสไปเดอร์แมนได้ เหตุการณ์นั้นตัดกลับมาที่ฝั่งของสไปเดอร์แมนและซิดดี้มูนบ้างนะครับ ในตอนนี้พวกเขาทั้งสองคนนั้นกำลังดื่มด่ำกับความรักกันอยู่ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้พวกเขาทั้งสองคนนั้นเข้ามีความรักกันเนี่ย ก็เพราะว่าสัญชาตญาณแมงมุมนั่นเองนะครับผม เมื่อแมงมุมเจอกับแมงมุมเนี่ยมันเลยรักกันครับ ซึ่งในตอนนี้พวกเขาก็ได้สติกลับมาแล้ว ซึ่งปีเตอร์พาร์เกอร์นั้นก็พยายามบอกว่าเนี่ยเราหยุดไอสิ่งที่เราทำกันอยู่ก่อนไหม เราลองกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของฉันแล้วหาชื่อครอบครัวของเธอก่อน เพื่อเราจะเจอเบาะแสอะไรบางอย่างก็เป็นได้ และในขณะที่ปีเตอร์พาร์เกอร์กับซินนี่มูนนั้นกำลังจะไปหาข้อมูลนะครับผม ทางแบล็คแคทนั้นก็กำลังเตรียมแผนการเพื่อเอาไว้จัดการสไปเดอร์แมนอยู่ ซึ่งดูเหมือนว่าแผนการในครั้งนี้นั้น มันจะยิ่งใหญ่กว่าที่เคยมีมาเลย เหตุการณ์นั้นตัดกลับมาที่บ้านของปีเตอร์พาร์เกอร์บ้างนะครับผม ดูเหมือนว่าในตอนที่พวกเขากลับมาเนี่ย พวกเขาก็จะไม่ได้หาข้อมูลอะไรเลยครับผม สัญชาตญาณแมงมุมนั้นทำงานอีกครั้งหนึ่ง ในตอนนี้ปีเตอร์พาร์เกอร์นั้นกำลังเล่นรักกับซิดดี้มูนกันอยู่บนกำแพงเลย ซึ่งในขณะที่ไฟแห่งความรักนั้นกำลังร้อนแรงอยู่นะครับผมแอนมารีนั้นก็ได้เข้ามาขัดจังหวะเอาไว้ ซึ่งแอนมารีบอกเนี่ยก็มีเรื่องด่วนเลยนะครับผมปีเตอร์พาร์เกอร์นั้นต้องหยุดเหตุการณ์ตรงนี้ก่อน แล้วก็กลับไปที่บริษัทของเขา นายต้องไปขึ้นแถลงข่าวนะ ตอนนี้เลยเดี๋ยวนี้ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานนะครับผมปีเตอร์พาร์เกอร์นั้นก็รีบมุ่งหน้ามาที่บริษัทของเขาในทันที ซึ่งในตอนนี้เองนะครับผมเขาก็ได้รีบขึ้นแถลงข่าว แต่ดูเหมือนว่าเรื่องราวที่ผิดปกติก็จะได้เกิดขึ้นนะครับผมในขณะที่ปีเตอร์นั้นกำลังให้สัมภาษณ์อยู่นี่เอง ในช่วงอึดใจนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่มันไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น อิเล็กโตได้บุกเข้ามาและทำลายงานแถลงข่าวนี้ทิ้งจนราบคาบ ซึ่งในตอนที่อิเล็กโตนั้นปล่อยไฟฟ้าจนทุกคนนั้นออกไปจากบริเวณนั้นหมดนี่เองแบ็คแคทนั้นก็ได้โผล่มา ซึ่งแบ็คแคทนั้นก็ยื่นข้อเสนอให้กับปีเตอร์พาร์เกอร์นะครับ ปีเตอร์ฉันรู้นะว่านายคือเพื่อนสนิทของสไปเดอร์แมน เพราะฉะนั้นถ้านายเนี่ยอยู่ตรงนี้อีกไม่นานสไปเดอร์แมนต้องออกมาแน่นอนเลย แต่ถ้าเขาไม่ออกมาใน สิบห้า นาทีนี้แล้วก็ ฉันว่าฉันคงต้องให้อิเล็กโตฆ่านายแล้วละมั้ง แต่สไปเดอร์แมนจะออกมากันได้ยังไงล่ะ ก็สไปเดอร์แมนนั้นอยู่ตรงนี้ยังไงล่ะ ปีเตอร์พาร์เกอร์นั้นคือสไปเดอร์แมนนั่นเอง ในตอนนี้ปีเตอร์พาร์เกอร์นั้นตกอยู่ในสถานการณ์คับขันแล้ว ถ้าครบ สิบห้า นาทีแล้วก็อิเล็กโตนั้นจะจัดการฆ่าเขา ซึ่งดูเหมือนว่าอิเล็กโตนั้นก็จะไม่พอใจกับแผนของแบ็คแคทมากนะครับ แต่ดูเหมือนว่าสุดท้ายแล้วนี้เองอิเล็กโตนั้นก็ยอมทำตามนั่นเองครับผม ซึ่งในตอนนี้เวลาก็ได้เดินไปเรื่อยๆนะครับ เวลากำลังนับถอยหลังลง แต่ดูเหมือนว่าในตอนนั้นเองปาฏิหาริย์ก็ได้เกิดขึ้นนะครับผม มีใยแมงมุมพุ่งมาหาพวกเขา แต่ดูเหมือนว่าน่าจะไม่ใช่สไปเดอร์แมนหรอกครับ นั่นคือซิดดี้มูนนั่นเอง ในตอนนี้ซิดดี้มูนนั้นได้บุกเข้ามาช่วยปีเตอร์พาร์เกอร์ ซึ่งในตอนที่ซิดดี้มูนนั้นเข้าต่อสู้กับแบ็คแคทและอิเล็กโตเนี่ย ปีเตอร์พาร์เกอร์นั้นก็ได้จังหวะหลบไปและเปลี่ยนชุดเป็นสไปเดอร์แมนและกลับมาช่วยซิดดี้มูนอีกครั้งหนึ่ง ในตอนนี้การต่อสู้ระหว่างซิดดี้มูน ปีเตอร์พาร์เกอร์และอิเล็กโตกับแบ็คแคทได้เริ่มต้นขึ้น การต่อสู้นั้นดำเนินไปอย่างดุเดือด ซึ่งดูเหมือนว่าเรื่องการต่อสู้กับไฟฟ้าเนี่ยซิดดี้จะไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าใยแมงมุมของเธอนั้นเป็นฉนวนไฟฟ้า แต่ทว่าในตอนนั้นเองเนี่ยปีเตอร์นั้นก็พลาดท่านะครับ เพราะชุดของเขาเนี่ยไม่ได้ทำจากใยแมงมุม ซึ่งนั่นเองทำให้ปีเตอร์นั้นถูกไฟฟ้าช็อตเข้าจนได้ และในตอนที่ปีเตอร์นั้นถูกไฟฟ้าช็อตนี้เองนะครับ เขาก็ได้ล้มลงและในช่วงจังหวะอึดใจนั้นแบ็คแคทก็ได้เข้ามาและจัดการกับเขา ดูเหมือนว่าในตอนนี้สไปเดอร์แมนของเราจะพลาดท่าแล้ว และแบ็คแคทนั้นกำลังจะทำแผนการของเขาให้สำเร็จ แบ็คแคทนั้นจะเปิดโปงตัวจริงของสไปเดอร์แมนและทำให้สไปเดอร์แมนนั้นอับอายขายหน้าต่อหน้าสายตาประชาชนทุกคนฮึสไปเดอร์แมนเอ๋ย นี่คือสิ่งที่แกสมควรได้รับ แกทำแบบนี้กับฉัน และในตอนนี้แกต้องเดินแบบเดิม ฉันจะเปิดเผยแกให้กับทุกคนได้รู้ ทุกคนจะได้รู้ว่าตัวจริงของแกคือใคร และดูเหมือนว่าแบ็คแคทนั้นจะมีกำลังเสริมก็คือกองทัพนักข่าวนะครับผม เจมสันที่เป็นหัวหน้านักข่าวเนี่ยก็จะรีบมาทำข่าวในทันทีกล้องรีบจับไปที่สไปเดอร์แมนเร็ว ในตอนนี้นี่คือโอกาสของเราแล้ว เราจะมาเปิดเผยตัวตนของสไปเดอร์แมนกัน ในตอนนี้นะครับผมทีวีทุกช่องนั้นได้ถ่ายมาที่ปีเตอร์พาร์เกอร์ของเรา และในตอนนี้เองเจมสันนั้นก็กำลังจะบอกให้แบ็คแคทนั้นเปิดหน้าของสไปเดอร์แมนแล้ว แต่ทว่านะครับผมด้วยความโง่ของเจมสันนี่เอง ในตอนที่แบ็คแคทนั้นกำลังทำลายสไปเดอร์แมนด้วยการเปิดตัวจริงของเขาออกมานะครับผม ความโง่ของเจสันก็ได้บังเกิด เจสันนั้นดันเสือกไปยืนบังกล้องนะครับเลยไม่มีใครเห็นสไปเดอร์แมนนั่นเอง ความโง่บรรลัยนี้ทำให้ทุกคนไม่รู้นะครับว่าสไปเดอร์แมนคือใคร ซึ่งในช่วงอึดใจนี้เองที่เจมสันเอาแต่โง่อยู่เนี่ยนะครับซิลนั้นก็เลยเข้ามาช่วยสไปเดอร์แมนเอาไว้ซินดี้นั้นได้ใช้ใยแมงมุมของเธอเนี่ยพันหน้าของสไปเดอร์แมนเอาไว้ทำให้ไม่มีใครเห็นนั่นเองครับซึ่งเจมสันนั้นก็ตกใจในความโง่ของตัวเองมากๆและในจังหวะนั้นเองซินดี้มูนนั้นก็เลยช่วยปีเตอร์พาร์เกอร์ออกมาได้ทันเวลาพอดีในตอนนี้ปีเตอร์พาร์เกอร์ของเรานั้นปลอดภัยไปอีกปอดหนึ่งแล้วแต่ดูเหมือนว่าเรื่องราวของเรานั้นยังไม่ดีนะครับผมแบล็คแคทนั้นรู้ดีนะครับว่าอีกไม่นานเนี่ยสไปเดอร์แมนต้องโผล่มาใหม่แน่นอนเธอนั้นเพียงแค่ทำเรื่องไม่ดีไม่ดีเดี๋ยวสไปเดอร์แมนก็ออกมาแล้วซึ่งในตอนที่ปีเตอร์พาร์เกอร์นั้นได้กลับไปพักผ่อนนี่เองนะครับผมเหตุการณ์ในฝั่งของแบล็คแคทเนี่ยก็ได้เริ่มก่อความวุ่นวายโดยแบล็คแคทนั้นได้นำเครื่องขยายพลังของอิเล็กโตมาแล้วก็เพิ่มพลังของเขานะครับผมและด้วยไฟฟ้าที่มากเกินไปนี่เองมันทำให้เมืองทั้งเมืองต้องปั่นป่วนและเมื่อสไปเดอร์แมนของเราเห็นดังนี้นะครับผมเขาก็จะนิ่งดูดายไม่ได้ซึ่งในตอนนี้เขาก็รีบออกมาปฏิบัติหน้าที่ในทันทีแต่ดูเหมือนว่าในคราวนี้นะครับเขาจะเตรียมตัวมาพร้อมกว่าเดิมนั่นเองซินดี้มูนนั้นได้นำใยแมงมุมของเธอเข้ามาพันตัวของสไปเดอร์แมนเอาไว้เพื่อที่สไปเดอร์แมนนั้นจะได้ทนต่อไฟฟ้าและในตอนนี้เองทั้งสองคนนั้นก็ได้บุกเข้ามาในสนามรบและเข้าต่อสู้กับอิเล็กโตและแบล็คแคทในทันทีแต่ดูเหมือนว่าในตอนนี้นะครับผมพลังของอิเล็กโตนั้นมันจะเพิ่มขึ้นสูงมากเกินไปซึ่งแบล็คแคทนั้นก็เห็นว่าท่าไม่ดีแล้วปล่อยไว้อย่างนี้แล้วก็การต่อสู้ต้องดุเดือดแน่เลยแบล็คแคทนั้นเลยตัดสินใจเพิ่มพลังอิเล็กโตจนถึงขีดสุดซึ่งพลังนี้นะครับผมแม้แต่ใยแมงมุมของซินดี้มูนก็ไม่อาจต้านได้ครับในตอนนี้ไฟฟ้าของอิเล็กโตนั้นกำลังล้นออกมาซึ่งแบล็คแคทนั้นก็ไม่สนหรอกครับผมว่ามันจะเพิ่มไปขนาดไหนไฟฟ้านี้นั้นจะเร่งพลังงานของอิเล็กโตจนถึงขีดสุดซึ่งนั่นนะครับผมจะทำให้แม้แต่ตัวอิเล็กโตเองก็ไม่สามารถรับปริมาณไฟฟ้านี้ไหวซึ่งเมื่อปีเตอร์เห็นดังนั้นนะครับผมเขาก็ยอมไม่ได้ครับปีเตอร์นั้นจะไม่ปล่อยให้ใครตายทั้งนั้นซึ่งปีเตอร์นั้นก็อาสาโดดเข้าไปช่วยอิเล็กโตในทันทีแม้ว่าร่างกายของเขานั้นยังต้องแตกเป็นเสี่ยงๆแต่ปีเตอร์นั้นก็ยังทนรับมันไว้แต่บางครั้งนะครับผมดีที่สุดก็คงดีไม่พอครับแม้ว่าปีเตอร์พาร์เกอร์นั้นจะพยายามสุดแล้วแต่ดูเหมือนว่ามันก็จะไม่สำเร็จนะครับผมเขาไม่สามารถดึงตัวอิเล็กโตออกมาจากเครื่องนั้นได้เครื่องนั้นพยายามดึงตัวอิเล็กโตกลับไปแต่ในตอนนั้นเองปาฏิหาริย์ก็ได้เกิดขึ้นซินดี้มูนนั้นได้เข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันเวลาพอดีโดยเธอนั้นได้ยิงใยของเธอมาดึงตัวอิเล็กโตและปีเตอร์พาร์เกอร์นั้นออกมาได้ทันเวลาซึ่งในตอนนี้เองนะครับผมซินดี้นั้นก็สร้างใยของเธอเข้ามาปกคลุมตัวของทั้งสองคนไว้ในตอนนี้ไฟฟ้าทั้งหมดที่รั่วไหลออกมากำลังจะระเบิดออกแต่ดูเหมือนว่าใยแมงมุมของซินดี้นั้นจะช่วยทั้งสองคนเอาไว้ได้หลังจากนั้นนะครับผมเหตุการณ์ก็ได้สงบลงซึ่งอิเล็กโตก็ยอมมอบตัวนะครับและหลังจากนั้นปีเตอร์พาร์เกอร์นั้นก็ได้กลับมาเข้ามาช่วยเขาเอาไว้อีกซึ่งในตอนนี้เองนะครับผมดูเหมือนว่าแบล็คแคทนั้นจะสามารถหนีไปได้แต่แม้ว่าเรื่องราวของเราจะสงบลงแล้วนะครับผมแต่มันก็คงยังไม่จบแค่นี้หรอกครับนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นการตื่นขึ้นของซินดี้มูนนั้นคือการเรียกหาอะไรบางอย่างอะไรบางอย่างที่อยู่ไกลแสนไกลดูเหมือนว่าซินดี้นั้นจะไม่ใช่แค่สไปเดอร์แมนธรรมดานะครับผมดูเหมือนว่าเธอคนนี้นั้นจะมีอะไรบางอย่างที่สำคัญมากกว่านั้นและในตอนนี้วายร้ายที่ร้ายกาจที่สุดของสไปเดอร์แมนก็ได้ตื่นขึ้น มอลัดนั้นได้รู้ถึงการมาของซิดดี้มูนแล้ว และในตอนนี้เขากำลังจะกลับไปที่โลกเพื่อตามล่าเธอ เรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามได้ในตอนหน้านะครับผม และในตอนนี้เรื่องราวของเราก็จบลงแล้ว หากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็บอกกันมาได้เลยนะครับผม หรือหากอยากติชมอะไรก็บอกกันมาได้ ซึ่งในตอนนี้นะครับก็ผมต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดแชร์คลิปให้เราด้วยล่ะ ยิ่งแชร์เยอะก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลเยอะนะครับผม ของรางวัลจากดิสนีย์แลนด์เลยเป็นของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และในตอนนี้ก็คงถึงเวลาอันสมควรแล้วก็ผมคงต้องขอลาไปก่อน ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนนั้นสนุกกับการดู Comic World นะครับ ขอให้ทุกคนสนุกกับการดู Comic World ไปละ บ๊ายบาย